สนับสนุนโดย บัตรกดเงินสดยูเมพลัส เครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน AJ DVD Home Theater ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศโรซ่า Oriental Princess นมผง S26 Progress Go
สวัสดีแฟนๆรายการกิ๊กดูทุกคนค่ะ ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีคู่ควงขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง ถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา หนูไม่รู้ ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบาเขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว หนูไม่รู้ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขามีหนูคนเดียว อีกบทเพลงนะคะเป็นบทเพลงพี่ไปดูหนูไปด้วยค่ะ พี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย ถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เละเกินไปพี่คงถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองเรื่องโอฬารคงจะเทียมวิมานเพราะทุกอย่างคนรวยถ้าเมื่อไรไปดูนะพ่อชองครูให้หนูไปด้วยพี่อย่าลืมชวนหนูถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาเขียนคิ้วโกงและไปซื้อยกทรงเอามาใส่ให้สวยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยนะ ถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย และอีกบทเพลงนะคะที่พวกเราชาวจังหวัดลพบุรีอยากจะมอบให้ กับพี่น้องชาวรายการกิ๊กดูทุกคนค่ะ
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวัน นี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีละขอให้รวยขอให้รวย
งานบุญไม่มีใดให้
ให้สวย ให้มีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนสอนง่ายอีกด้วย
เงินทองให้เต็มห้องเต็มหอถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวย
ทุกท่านจงมีราศีผ่องใส
ให้ทุกข์จงโยกให้โศกจงไกล
อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีแล้วขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวยค่ะ
ขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แชมป์ ฤดูกาลที่แล้วของเรานะครับจากจังหวัดลพบุรีนะครับวันนี้ก็มาเพื่อพบกับแชมป์ใหม่
หายไปคนหนึ่งน้องชมพู่
ติดเรียน
ติดเรียนอยู่
ติดสอบนะ
ติดสอบ
อ้าวยินดีด้วยกับแชมป์ใหม่นะฮะแต่ตอนนี้เราไปดูกันว่า
ครับ
ลบเดี๋ยวพี่ต้องปิดโหวตยังจะปิด
อ้าวตรงนี้ลืมเลยปิดโหวตแล้วนะครับ
นะครับ
เอาละเดี๋ยว
อีกสักครู่จะได้รู้ผลแล้วนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์ฤดูกาลใหม่นะครับ
คราวก่อนได้มาแสนกว่าโหวตนะคราวนี้จะถึงกันหรือเปล่า
เป็นสถิติที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับลพบุรี
แล้วตอนนี้เป็นไง500,000เอาไป
ก็นำไปพัฒนาโครงการดนตรีย้อนยุคของเราค่ะแล้วก็นำไปซื้อเครื่องดนตรีเพื่อเอานำมาสอนเด็กๆให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ
นั่น
งั้นเราเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าลพบุรีเอาไปทำอะไรอย่างไรนะครับขอบคุณมากครับน้องครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เงินรางวัล 500,000 บาทที่เราได้รับมาจากรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเรามาใช้ในโครงการดนตรีย้อนยุคร่วมใจต้านภัยยาเสพติดโดยเริ่มโครงการให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแขม
ขอบคุณทุกคะแนนโหวตนะคะที่มอบให้กับพวกเราขอบคุณค่ะ
ชาวหนองแขม
แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับว่าคะแนนของกรรมการนะครับในคู่นี้กาฬสินธุ์กับศรีสะเกษนะฮะใครจะได้คะแนนจากกรรมการเท่าไหร่
ครับ
ดูที่คะแนนกรรมการก่อนนะฮะพร้อมนะฮะคะแนนของน้องไวโอลินจากกาฬสินธุ์ครับ คือ คะแนนเต็มไปทั้งสิ้น
เต็ม 10,000
นะฮะ คะแนนเต็มคือ 10,000 คะแนน
เต็ม 10,000 นะครับ คะแนนจากกรรมการ จะมีผลขนาดไหนอย่างไร มากที่สุดคือ 10,000 คะแนนครับ 250
9,250 นะครับเป็นคะแนนที่น้องแววรินได้
9,250 นะครับมาดูคะแนนกรรมการของฝั่งน้อง FM จากศรีสะเกษนะครับ กรรมการพร้อมนะครับคะแนนของ FM จากศรีสะเกษคือ เขามี 9,250 ทางนี้จะมีเท่าไหร่09 โอ้โห โอ้โหเกือบเต็มอ่ะ
โอ้โห
50 คะแนน50 คะแนน
โอ้โห
โอ้โห
9,990 คือคะแนนที่เขาได้นะ
9,990 ต่อ 9,250 นะครับแต่อย่าลืมว่ากาฬสินธุ์มีเดิมอยู่อีก100 คะแนนนะฮะ
ครับ
มีอยู่อีก100 คะแนนนะฮะ
ตอนนี้คะแนนต่างกันหลักร้อยอะว่าอย่างนั้น
กำลังดูความต่างอยู่นะฮะต่างกันอยู่สักประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาว่ากันไปดูคะแนนโหวตเลยนะครับแล้วเดี๋ยวความต่างมารวมกัน
มาดูคะแนน
โหวตของกาฬสินธุ์ก่อนครับ
คะแนนและคะแนนโหวตของ
มันจะตัดสินกันตรงนี้แหละครับ
กาฬสินธุ์ คือ
นี่จากท่านผู้ชมทั้งประเทศนะครับ จากท่านผู้ชมทั้งประเทศ
มาดู
เราก็ไม่รู้แล้วครับ
คะแนนเท่าไหร่เราไม่ทราบนะครับ อันนี้คือคะแนนโหวตจากทางบ้านท่านผู้ชมเป็นคนโหวตเข้ามาพิมพ์หนึ่งแล้วส่งเข้ามา โอ้โห คะแนนโหวตเฉพาะคะแนนโหวตนะฮะ 95,868 คะแนนนะครับโอ้โห
95,868 นะครับเราหักลบส่วนต่าง ของคะแนนกรรมการส่วนต่างของการแข่งขันรอบแรกนะครับ คะแนนโหวตที่ฝั่งศรีสะเกษจะต้องทำให้ถึงเพื่อเป็นแชมป์
ครับ
คือ 95,228 คะแนน
95228
95228 น้อยกว่านี้ กาฬสินธุ์เป็นแชมป์มากกว่านี้ ศรีสะเกษเป็นแชมป์ฤดูกาลนี้
ดูตัวเลขนี้กันนะฮะ
95228 ดูกันว่าผู้คนโหวตเท่าไหร่นะครับและคะแนนโหวตของศรีสะเกษคือ 95228 ครับ อันนี้อยู่ที่การโหวตเข้ามาแล้วนะครับ
ต้องการตัวเลข 95228 นะฮะ
95228โอ้มีเลขหนึ่งครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
และสำหรับผู้ชนะในวันนี้นะครับสำหรับผู้ชนะในวันนี้นะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษเป็นแชมป์ครับ และศรีสะเกษนะครับ จะได้รับเงินรางวัลจากทางรายการไปพัฒนาชุมชน 500,000 บาทครับ
และสำหรับรองแชมป์ฤดูกาลนี้นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับรับไป 50,000 บาทครับ โอ้โห
ขอขอบคุณทั้งสองจังหวัดนะครับทั้งกาฬสินธุ์ทั้งศรีสะเกษที่ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆในวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
และขอขอบคุณคณะกรรมการทั้ง5ท่านของเราวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เราจะปิดท้ายรายการนะครับด้วยภาพที่งดงามของทีมนี้ขึ้นไปที่ถ้วยรางวัลนะครับแล้วติดตามฤดูกาลใหม่ของกิ๊กดู๋สงครามเพลงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาระเบิดสงครามครั้งใหม่ ชัยภูมิ พิษณุโลก ศึกครั้งใหม่จะสนุกและฮาขนาดไหนติดตามในกิ๊กดู๋สงครามเพลงอาทิตย์หน้านะครับ